คือนั่งหนาทุกข์หนายากแถมมันเป็นจังไดเฮ้คือนั่งหนาเศร้าหนาทุกข์แหลกมาแต่ไหนครับ
<laughs> นี่อยู่นี่ครับอยู่หลังนิสสันนี่ครับ
อยู่ลั่นบ่
บอกว่าอยู่สระแก้วนี่
เอาอยู่แก้วกินข้าวยัง
เรียบเรียบร้อยแล้วครับ
กินแล้วบ่แล้วเป็นหยังเอามาขาย
โอ้ยมีหลาย
นี่หลาย ติดไฟแนนซ์หลายบ่นี่
เออ ติดไฟแนนซ์อยู่สามแสน
โอ้สามแสนรถปีหยังครับ
รถปีสิบแปดครับ
สิบแปดได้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 มาเดี๋ยวสิเบิ่งให้มาหากันแล้วก็เดี๋ยวปลดหนี้ปลดสินให้นะครับทุกยากปานใดเฮ็ดอาชีพหยังอยู่นี่
มี โอ้เห็นรับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างโอ้ยรับจ้างจังไดมาขับรถโก้รถฮานเนี่ย
บอกกับแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เป็นแต่ก่อนอยู่เมืองนอก
เอ้ย อ่า
อยู่เมืองนอกแล้วก็พอดีอิ่มโตแล้วกลับมา
อ่าอิมโตอยู่อยู่ไปประเทศใดเนี่ย
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์สิงคโปร์ค่าแรงเป็นดอลลาร์เนาะ
ครับ
เป็นเงินดอลข่อยไปเที่ยวอยู่สองสามเทื่อละ
ครับ
เออ
มันดีอยู่ แต่ว่าเฮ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 าอันนี้แล้วเฮาก็เลยกลับมา
ดีอยู่ พออิ่มโตเฮาก็กลับมาอยู่บ้านเฮา
กลับมาก็มาลงทุนมาเฮ็ดมารับเหมาเมืองไทย
เออ โอ้รับเหมา รับจ้างก็คือรับเหมา
ครับ
เออ
รับเหมาไปโซลาร์เซลล์อยู่ชะอำ
ครับ เฮ็ดโซลาร์เซลล์เฮ็ดหยังไปเรื่อยๆเนาะ
อันนั้นก็ ครับอันนั้นก็โดนโกงไปจำนับ
เออ เออ
คือระบบระบบเมืองไทยกับเมืองนอกบ่คือกันครับ
ครับเออ
เมืองนอกเขาบ่มีโกง
บ่มีโกงหรอก
แม่นคือคือเฮาเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดนี่
บ้านเฮานี่ล่ะ เออ
เขาก็เบิกเงินเรื่อยๆแม่นบ่เฮาเฮาคือเฮาลงทุนก้อนเขาก็อยากได้เงินก้อนมาใหญ่
แม่น ครับ ครับ
คราวนี้บัดเมืองไทยมันบ่นี่แม่นบ่เมืองไทยปั๊บมันบอกว่ามานี่เขียนเช็คให้ผม
ครับ อ่าเอาเช็คไปเด้ง
เด้งครับฟ้องกันคราวนี้ยัง
นั่นแหละ แม่น
เฮาต้องลงจ่าย
แล้วกระบะไปดามอย่างมากหรือว่ามาจากศูนย์
ใช่ครับบ่บ่ได้ดามครับ
นั่นนะ
มาจากศูนย์ครับ
มาจากศูนย์เป็นอย่างสั่นเนาะ
ครับ
อ๋อนี่แหละครับเมืองนอกกับเมืองไทยบ่คือกัน
คราวนี้มันมันบ่ดีครับ
เมืองเมืองนอกนี่เรียกว่าระบบทรงระบบ safe ทุกอย่าง
ครับ
ดี
ครับ
เวลาเขาไปเที่ยวอย่างเช่นเจียไปไต้หวันไปญี่ปุ่น
ครับ
เวลาเขาเขาเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะเฮ็ดงานก่อสร้างหรือรับเหมาเนี่ยเขาสิกั้นแผงกั้นหยังขึ้น
ครับ ครับ
คือคนที่บ่ได้บ่ได้เกี่ยวของเข้าไปว่าได้เลย
ครับ
บ่มีหยังนี่เขาห้ามเข้าแล้วก็ safe safe ทุก
แม่น
อย่าง
safe safe
safe ทั้งคนเขา
safe
safe หยังเขา
แม่นคือนี่ safety เขานี่
อ่า safety เขาดี
ระดับหนึ่งเลย
ครับแห่งสิงคโปร์แห่งดีเลย
คือ คือเฮาไปเฮาแต่งตัวบ่เรียบร้อย เขาบ่ให้เข้า
ก็บ่ให้เข้า
บ่ให้เข้า
อ่าบ่ได้ใส่หมวก safety บ่ให้เข้า
ครับ
แม่นดี
มีหมวก safety มีรองเท้า
ครับ
safety แล้วก็
ครับ
safety harness
เออ
ทุกอย่างเลยครับ คือเฮาเขาลักเข้าไปนี่เฮาเข้าไปว่าเฮามีอยู่นี่เฮา
แต่ อ่า
เวลาเฮาเฮ็ดงานสูงๆนี่บ่ใส่
ครับ อ่าบ่ให้เขา
บ่ ปรับครับ
เออ
คันเฮาลักเฮ็ดนี่พอดี safety
อืมนี่แหละ
ภายในเขานี่มาเห็นเขาปรับอย่างเดียวบ่มี
นี่แหละ เอามาเดี๋ยวสิช่วยได้ปันไหน
ครับ
นะครับเดี๋ยวสิคุยกับหัวหน้าอีกเทื่อนึงเอาเบิ้งรถนะนี่เกียร์ออโต้เนาะ
ครับผม ครับ
เกียร์ออโต้ปีสิบแปดพี่น้องเอ้ยนะครับไม่แสนสอง นะเบาะพานี่เกียร์ออโต้ไม่แสนสองภายนงภายในงามอยู่นะครับ สวยๆเลยเบิ้งของของของเครื่องนี่ เบิ้งเบิ้งเครื่องเครื่องเดิมบ่ นี่ หัวน็อตเดิมนะครับข้านนงข้านนาเดิม สวยงาม เดิมหมดตัวนี้แผ่นเพจเดิม มารถสวยรถเดิมอยู่สีซื้อสีขายสีเทิร์นสีแรกสีเปลี่ยนเข้ามาหากัน โชว์รูมดีที่สุดสระแก้ว บิ๊กสระแก้วเกษมรถซิ่งเสี่ยยะบ้านท่า เดี๋ยวเฮาดูแลให้มื่อนี้เสี่ยยะไปก่อน เดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าต่อ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี คันนี้สิจบบ่จบ ถ้าจบเดี๋ยวสิมารีวิวขายสู่พี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งมื่อนี้เสี่ยยะไปก่อนเด้อสวัสดีครับ